Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปดูมือถือที่ผ่านการรับรองในประเทศอินเดียนะครับของค่าย Oppo นะฮะ นั่นก็คือ OPPO A17 ซึ่งคาดว่าจะมาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว แบตเตอรี่อึดขนาด 5,000 มิลลิแอมป์และใช้ชิปเซ็ตของ Helio G35 ในราคาเพียง 6,200 กว่าบาทนะฮะ ล่าสุดนะผมได้มีข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนในตระกูล A Series ราคาประหยัดอย่าง OPPO A17 ซึ่งเปิดเผยออกมาให้ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ OPPO A17 นะฮะได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน GCF และ BIS ในประเทศอินเดียแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่สมาร์ทโฟนจะมีการวางจำหน่ายจริง โดย OPPO A17 ตามรายงานระบุว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ซึ่งขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ มีค่า refresh rate อยู่ที่ 60 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตประมวลผลของ MediaTek Helio G35 ทำงานควบคู่กับแรมแบบ LPDDR4X ขนาด 4 GB และหน่วยความจำภายในขนาด 64 GB ตัวเครื่องสามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกผ่าน micro SD card ได้ด้วยตนเอง ในส่วนของกล้องนะครับผมมาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน 3 ตัว โดยประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด 13 เมกะพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด 2 เมกะพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 เมกะพิกเซล ส่วนกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับผมมาพร้อมกับกล้องความละเอียด 16 เมกะพิกเซลสำหรับแบตเตอรี่นะผมมาให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 10 วัตต์ 10 วัตต์อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเรียกชาร์จไวหรือเปล่าสำหรับ OPPO A17 นะครับผมคาดว่าจะเปิดราคาวางจำหน่ายในประเทศอินเดียเนี่ยราวๆประมาณ 6,200 กว่าบาท แต่อย่างไรก็ดีนะฮะข้อมูลข้างต้นเนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า OPPO A17 เนี่ยสเปคจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่าและราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 จริงๆหรือเปล่านะฮะก่อนจากกันไปนะผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะผมบ๊ายบาย